สวัสดีครับสำหรับเหล่าสตรีมเมอร์ที่อยากได้ภาพสวยๆ เวลาเรา stream ผ่านคอมเนี่ย เราก็จะใช้ภาพจากพวก กล้อง mirrorless ดี เอส แอล อาร์ พวกนี้แทนกล้องเว็บแคมใช่ไหมครับ ซึ่งการที่เราจะดึงภาพจากกล้องพวกนี้ลงไปยังคอมเนี่ย เราก็จะใช้พวกการ์ด capture ในการดึงภาพเข้าไป ซึ่งปกติเนี่ยก็ราคาเป็นหลักพันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไปเจอเจ้านี่มาครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Card Capture จากจีนที่ราคาประหยัดมากๆ ตัวเนี้ยผมได้มาราคา สองร้อย กว่าบาทเองจะมาดูกันว่า สองร้อย กว่าบาทเนี่ยมันใช้งานได้ดีขนาดไหนครับ มาดูกันครับ สำหรับแพ็กเกจของเจ้าตัวนี้ผมไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับ แต่คือมันมากันแบบง่ายๆเลยครับ ใส่ซองมาธรรมดาไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลย มาดูการงานประกอบก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นโลหะนะครับ เห็นแบบนี้ มีการใช้งาน อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นช่อง ยู เอส บี ครับ เสียบเข้าไปกับคอมเรา อีกฝั่งหนึ่งเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เสียบมาต่อมาจากกล้องนะครับ
มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมต่อกล้องเข้ากับการ์ด Capture แล้วก็ต่อเข้าคอมแล้วนะครับ ผมก็ใช้โปรแกรม โอ บี เอส ในการใช้งานนะครับ เราก็เพิ่ม ลองไปที่ Video Capture Device นะครับ แล้วก็ Create New เลย เสร็จมาดู Device นะครับ จะมีเจ้านี่อยู่ครับ ยู เอส บี Video เลือกนี่ครับ ภาพมาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นภาพที่ได้จากกล้องนะครับ เราก็โอเค ภาพใช้ได้เลยนะครับ Resolution ตัวนี้นะครับ สามารถเลือกได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ตัวนี้ก็ Capture Audio ได้เช่นกันนะครับ แล้วเราลองมา Record สั้นๆดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับ และนี่เป็นการลองบันทึกภาพผ่านเจ้า Capture Card ตัวละ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ภาพที่ได้ก็โอเคทีเดียวครับ ลื่นไหลเก็บภาพได้ความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวนี้ผมใช้กล้อง Olympus โอ อี เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับผม ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับไปขยับมาให้ดูว่าภาพที่ได้มันลื่นไหลได้ขนาดไหนครับ หลังจากเราทดลองใช้ไปสักพักนะครับ อันนี้ผมถอดมาแล้วครับ ก็มีความ ร้อนก็จะอุ่นๆนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มากอะไร ก็เรียกว่าถ้าใครที่ทำงานวิดีโออยากสตรีมมิ่งอะไรพวกนี้ cast เกม แล้วอยากเอาภาพเราเนี่ยขึ้นในงบที่ประหยัด ผมก็แนะนำว่าลองใช้พวกนี้ก็ได้นะครับ สองร้อย กว่าบาททำงานได้จริงคุณภาพดีด้วย ผมว่าคุ้มมากๆ ไปซื้อกันได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับสั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายคลิปนะครับ ใครสนใจกดเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ